ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ลืมเปิดคลิปค่ะทุกคน แล้วก็นี่นะคะแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็ทดสอบการกันน้ำเสร็จแล้วนะคะ เพิ่งจะมาเปิดคลิปค่ะ ก็อ่ะบอกเลยว่าทุกคนดูคลิปนี้นะคะ จะต้องกันน้ำได้แน่นอนไม่มีพลาดนะคะ วันนี้ใกล้ที่จะแบบว่าเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ พลาดไม่ได้กับการทำคลิปแต่งหน้านะคะ กันน้ำติดทนมากๆนะคะ ในช่วงวันสงกรานต์แบบนี้นะคะ และเป็นไงคะสวยด้วยค่ะทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามีไอเทมอะไรแต่งหน้ายังไงเทคนิคอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ไปเลยฟ้าก็จะมาใช้ตัวนี้เลยนะคะ Lancome Teint Idole Ultra Wear นะคะ ทารองพื้นแบบบางๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าฟ้าอยากได้แบบอา blush on เป็นครีมหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่ทารองพื้นนะอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ติดทนนะ เพราะว่าฟ้าจะใช้ลิปนะคะ ผสมกับรองพื้นในการทาที่แก้มเลยหนูก็จะได้เป็นพื้นเดียวกันไปเลยนะคะอ่ะจิ้มจิ้มไปบางๆนะคะ คือไม่ต้องแน่นนะ คือถ้าแน่นอะเวลาที่น้องแบบละลายน้ำมันจะเห็นเลยว่าละลายน้ำนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือไม่เป็นเนาะ แล้วก็ใช้พัฟ cushion นะคะ อันเนี้ยพัฟเนี้ยดีมาก ฟ้าสั่งมาจาก Shopee แค่ราคาแบบยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออใช้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยฟ้าก็เหมือนแบบทาเป็นแบบปรับสีผิวให้เท่ากันเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทาแบบเยอะแยะอะไรเลยฟ้าจะกลบใต้ตานิดนึงนะคะ ด้วยทาตัวนี้เนาะนิดหน่อยทุกอย่างคือฟ้าจะแต่งแบบบางๆเบาๆนะคะ ให้มันแบบถึงมันจะหลุดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีใครสังเกตได้ว่าเออมันหลุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฟ้าคิดว่าลุคที่ฟ้าฝึกซ้อมมาก็คือแน่นเวอร์นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาสร้าง blush cream ใช้เองนะคะ เพื่อให้มันเนียนกริบนะ ก็คือจะใช้ตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ คู่กับลิปที่แบบขายดีตัวดังเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ ว่าติดทนก็คือคลิปนี้พลาดไม่ได้นะคะ ลิปกระแตนั่นเองนะคะ Kathy Cosmetic Lip Duo Matte and Shine นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดสิบสีเลยนะคะขึ้นให้ดูเลยทั้งสิบสีเนาะซึ่งตัวที่ฟ้าจะใช้นะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ คือลิปเบอร์ศูนย์สี่นั่นเอง ฟ้าจะใช้รองพื้นนะคะ บีบลงมานิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ พอเป็นพิธีพอเป็นกระใส <laughs> แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้นะ คือตัวนี้เขาจะมีสองฝั่ง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตอนแบบทาลิปที่ริมฝีปากนะคะ อ่ะแล้วเราก็จะผสมกันนะคะ คือบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือติดโทนติดนานมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ แต้มตรง เขาเรียกว่าอะไรแก้มของเรานะคะ แต่ใครชอบแดงกว่านี้เราก็ใช้สีเบอร์อื่น เออห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช้ได้หมดนะอ่ะสีเป็นไงคะ ดูน่ารักดูจูบูจูบิมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ก็คือไปตำนะ ราคาแค่แท่งละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสีน่ารักสีจูบูสีจีบีแล้วก็สีเหมือน counter brand แต่ราคาน่ารักมากๆนะคะอ่ะต่อมานะคะ มาลงแป้งพับที่ช่วงสงกรานต์ใครๆก็ใช้นะคะ ย้อนกลับไปเมื่อแบบสามปีที่แล้วที่เราทำคลิปนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้วันนี้ก็คือต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่ากันน้ำกันเหงื่อไม่มันไม่ไหลเยิ้มคือคุมมันสุดๆนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ แป้งเจ้านางแต่อันนี้คือแพ็กเกจเก่าค่ะ นางนะคะมีแพ็กเกจใหม่จ้ะแม่ เป็นแป้งพับเจ้านางสองชั้นมั่นใจสองเท่าค่ะคุณ ก็คือนางทำแพ็กเกจมาใหม่นะคะ นี่นางเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าดีเก๋กูดนะคะ เพราะว่าชั้นนี้เขาจะมีรูระบายอากาศทุกคนเห็นไหมรูระบายอากาศตรงนี้นะคะ ช่วยลดการอับชื้นของตัวพับนะคะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของแป้ง ลดการเกิดสิว ลดการระคายเคืองต่างๆนะคะ และแป้งพับตัวนี้อย่างที่ฟ้าบอกว่า เฮ้ยนางแบบ เรื่องติดทนเรื่องความเนียนเนี่ยต้องยกให้แป้งพับเจ้านางเลยนะคะ อันนี้ฟ้าจะใช้ตัวนี้นะคะ น้ำแร่ของอะไรก็ได้ฉีดไปที่พับ อันนี้มันจะช่วยทำให้แป้งนะคะ ติดทนติดแน่นติดนานไม่ไหลเยิ้มนะคะ และอย่างที่รู้ๆกันดีนะคะ ตัวนี้จะมีสี่สีด้วยกันนะคะ สีที่ฟ้าใช้คือ ซี สอง หนึ่ง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสี่สีให้ทุกคนดูเลยค่ะ อ่ะค่อยๆนะคะ ปาดไปที่เนื้อแป้งแล้วก็ตบไปเลยนี่เห็นไหม คือแทบจะไม่เห็นรูขุมขนฟ้าจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีเทคโนโลยี soft focus ด้วยนะคะ ก็คือช่วยเบลอรูขุมขนเบลอแบบริ้วรอยต่างๆเนาะ เรียกได้ว่าน้องเป็นแบบว่าแป้งพับยืนหนึ่งจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบบล็อกเกอร์ต่างๆนะคะ ในการรีวิวว่าดีนะคะ confirm แล้วว่าดีเนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ Eve and Boy Beautrium Lotus ทุกสาขานะคะ ที่เป็นแบบสาขาใหญ่ๆ Tops Supermarket Watsons นะคะ แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไร Shopee นะคะ เจ้านางไทยแลนด์ แล้วก็ Line แอดนะคะ เจ้านางไทยแลนด์ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ลืมบอกราคานะคะ เบามากนะคะสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะจะ contour ด้วยตัวนี้นะคะ เป็นของ Charlotte Tilbury นะคะ ถามว่า contour มันหลุดไหม มันก็หลุดนะทุกคน แต่ว่าเหมือนตอนแรกๆอ่ะเราไปก็เราต้องสวยก่อน อันนี้เราก็แบบเผื่อตอนกลางวันก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จัดเต็มไปก่อนนะคะ ต่อมาเราจะมาที่ปัดแก้มเลยนะคะ ปัดพอเป็นพิธี เพราะว่าพอเวลาที่แบบว่าเออแก้มหลุดน่ะ มันก็ยังมีไอตัวที่เราลงลิปของพี่กระแตไปนะคะ ก็นี่เลย แล้วฟ้าก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ เค เอ็ม เอ นะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ อายแชโดว์แบบครีมนะคะ ตัวนี้ก็ดีนะ อ่ะ ฟ้าจะมาที่ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยนะคะ ขนตาเนี้ยใครต่อก็คือไม่ต้องปัดแล้วก็คือไม่ไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ ปัดแค่โคนๆแบบนิดหน่อยอย่างเงี้ยพอแบบนี้เลยนะคะ และตัวที่ฟ้าใช้ก็คือตัวนี้เลย Maybelline Push Up Drama นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ ที่สุดในใจค่ะทุกคน ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน ต่อมาฟ้าจะใช้ตัวนี้นะคะ ที่เป็นเอ่อ inliner ของ Meilinda นะคะ สีน้ำตาลเนาะ ฟ้าจะใช้นี่เลยนะคะ อ่ะ ไปเอาเนื้อของเขามานะคะ ของ Meilinda เนาะ แล้วก็เขียนลงไปที่คิ้วเลยค่ะทุกคน คือตัวนี้ติดทนมาก ติดทนไม่ไหวนะคะ อ่ะ วาดห่างไปเลยเข้มๆ และถ้าเกิดใครคิ้วแบบไม่ค่อยมีนะคะ ใช้ตัว Maybelline ตัวนี้นะคะ ปัดคิ้วไปโลด แต่ว่าฟ้าเป็นคนคิ้วเข้มมากนะคะ ฟ้าก็จะใช้ของ Meilinda ตัวนี้นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้มันต้องแบบยอมให้มันคิ้วอ่อนลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดิฉันคิ้วเข้มไม่ไหวนะคะ คิ้วเข้มแบบเข้มมากนะคะ อ่ะทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ว่าแบบเออฉันจะสวยในวันสงกรานต์นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือลิปตัวนี้เลยนะคะ ลิปของพี่กระแตนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ Matte and Shine ถูกไหมคะ ก็คือจะต้องมีสองหัว ตัวนี้นะคะ ฝั่งสีเนี่ยจะเป็นฝั่งแบบว่า matte นะคะ ตัวนี้คือสีเนื้อสีอ่ะคือชัดมากเม็ดสีคือแน่นมากๆนะคะ แต่ว่าไม่หนาไม่หนักปากเนาะ ส่วนอีกหนึ่งด้านนะคะ ก็คือ Shine Filler นั่นเองตัวนี้นะคะ จะคล้ายๆ Gloss แต่ว่าเนื้อเบาบางกว่ามากๆ มีวิตามิน อี นะคะ ที่ช่วยบำรุงริมฝีปากของเรา แล้วก็ทำให้ปากของเราเนี่ยมีความฉ่ำวาวนะคะ อวบอิ่มเหมือนเติมฟิลเลอร์มาเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทากันหน่อยนะจ๊ะ ใช้ตัวลิป matte นะคะ ทาลงไปเลยทั้งปากเลยทุกคน อันนี้ฟ้าใช้ศูนย์สี่นะคะ เนี่ยดูดิ ริมฝีปากคือสวยเลยนะคะ แล้วก็เบาบางไม่หนักปากเนาะ ฟ้าจะใช้สีอื่นแต้มลงไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ห้านะ อ่ะ เท่านี้นะคะ แล้วก็รอ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แนะนำว่าอย่าเม้มปากนะทุกคน รอมันแห้งก่อนนะคะ อ่ะ ทุกคนพอแห้งแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใช้อีกด้านหนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นใสๆนะคะ ทาลงไปเลย อ่ะ test ครั้งแรกนะคะ จะถูลิปให้ดู อืม นี่นะคะ ไม่ติดเลยก็คือออกมาแค่ไอ้ตรงเนื้อชายนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีอ่ะก็คือ ดูดิ เฮ้ยปังเวอร์นะคะอ่ะเดี๋ยวฟ้าไปทำผมนะคะ และเดี๋ยวเรามาทดสอบการกันน้ำของทั้งลุคกันเลยนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่า ตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนน่าจะรอคอยกันนะคะ ไปเลยค่ะวาร์ปมาที่ข้างล่างบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบว่าฉีดน้ำให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็นี่เอาหมวกออกนิดนึงก่อนเนอะเดี๋ยวแบบเปียก <laughs> ต้องซักใหม่ออกนะคะ ทุกคนดูนะ จะบอกว่า น้ำแรงมากนะคะอยู่ดู รอบแรกนะคะ ประมาณนี้ อือหือ เดี๋ยวเอาหมวกมาใส่ก่อนนะคะ จะได้ดูคิ้วๆ <laughs> ดูนี่นะคะ ปากก็คือไม่หลุดเลย หน้าก็คือ เนี่ยดูดิ ไม่หลุดเลยนะคะ แก้มยังอยู่ครบเลย อ่ะทุกคนบอกเลยว่า confirm นะคะ ว่าลุคนี้เครื่องสำอางแบบนี้นะคะ กันน้ำมากแน่ๆ เพราะว่าสายยางที่บ้านก็คือแบบ แรงไม่ไหวคือแรงเหมือนแบบแบบฉีดสมัยเด็กเลยอะทุกคนคือแบบคอนแทคเลนส์ฟ้าจะกระจุยออกมาอยู่แล้วนะคะ แต่ลองคิดดูนะคะถ้าทุกคนไปเที่ยวแบบว่าแดนแดนแดนมีน้ำมาปะปายอะไรแบบเนี้ยคือเครื่องสำอางแบบนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ดูปาก ดูหน้าดูตานะคะ ประมาณนี้เลยทุกคนถ้าเกิดใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำคลิปอื่นๆอีก เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย